จงวิเคราะห์รอยเท้าอย่างไร รอยเท้าแสดงถึงกทิศทางและอัตราในการเคลื่อนที่ของคนในชุดขจำนวนคนที่เคลื่อนที่ในชุดคมีการแบกน้ำหนักหรือไม่งเพศของคนในชุดจชุดที่เคลื่อนที่อยู่รู้ตัวหรือไม่ว่ากำลังถูกติดตามอยู่ หนึ่ง ถ้ารองเท้ามีความลึกและช่วงก้าวยาวแสดงว่าชุดเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วช่วงก้าวยาวมากๆและรอยเท้าลึกโดยที่นิ้วหัวแม่เท้ามีรอยลึกแสดงว่ากำลังวิ่งถ้ารอยเท้าลึกช่วงก้าวสั้นและเท้าซ้ายขวาห่างกันกว้างและมีรอยลากเท้าแสดงว่าบุคคลที่ทิ้งรอยเท้าไว้อาจจะมีการแบกของหนัก สอง เราสามารถพิจารณาเพศของบุคคลได้โดยศึกษาจากขนาดและลักษณะการวางของรอยเท้าผู้หญิงส่วนมากจะมีลักษณะปลายเท้าบิดเข้าด้านในในขณะที่ผู้ชายมักจะเดินโดยปลายเท้าที่ตรงไปข้างหน้าหรือบิดออกทางด้านนอกเล็กน้อยรอยเท้าของผู้หญิงมักจะมีขนาดเล็กกว่าผู้ชายและระยะก้าวก็จะสั้นกว่าของผู้ชาย สาม ถ้าชุดเคลื่อนที่รู้ว่าถูกติดตามอยู่ชุดนั้นๆจะพยายามซ่อนหรือกลบเกลื่อนร่องรอยคนเดินถอยหลังจะมีช่วงก้าวสั้นเพราะระยะก้าวจะไม่ปกติสม่ำเสมอรอยเท้าจะมีรอยลึกของนิ้วหัวแม่เท้าผิดปกติเศษดินจะถูกเตะไปในทิศทางที่เคลื่อนที่ สี่ วิธีนับรอยเท้าในระยะก้าวของรอยเท้าหลักเป็นวิธีทำให้ความถูกต้องมากที่สุดในสองวิธีที่มีอยู่จำนวนคนประมาณสิบแปดคนสามารถตรวจนับได้โดยใช้วิธีการนี้เราจะใช้วิธีการนี้เมื่อสามารถหารอยเท้าหลักได้วิธีปฏิบัติเมื่อตรวจหารอยเท้าหลักได้แล้วให้ขีดเส้นรอยเท้าหลักได้วิธีปฏิบัติเมื่อตรวจหารอยเท้าได้แล้วให้ขีดเส้นตรวจรอยเส้นรอยเส้นเท้าให้เส้นตัดขวางกับทิศทางเคลื่อนที่ ห้า คนที่เดินคนสุดท้ายมักจะมีรอยเท้าที่ชัดเจนที่สุดดังนั้นเราจะใช้รอยเท้าของคนสุดท้ายนี้เป็นหลักตัดกิ่งไม้มีความยาวเท่ากับขนาดของรอยเท้าหลักและบากไม้ให้เป็นรอยเพื่อแสดงขนาดความกว้างของฝ่าเท้าตรงส่วนที่กว้างที่สุดพิจารณามุมของแนวรอยเท้าหลักเพื่อหาทิศทางการเคลื่อนที่ค้นหาดูร่องรอยตามลักษณะของรอยที่เกิดขึ้นเช่นสิ่งสวมใส่การสึกของรองเท้าถ้ารอยไม่ชัดเจนหรือลบเลือนหรือรอยเริ่มไปปะปนเชื่อมต่อกับรอยอื่นใช้กิ่งไม้ที่ทำไว้ช่วยในการจำแนกรอยเท้าหลักซึ่งจะช่วยให้เราได้ติดตามรอยของรอยเดิมที่เรากำลังตามอยู่ หก วิธีกล่องนับจำนวนคนในกลุ่มมีอยู่วิธีสองวิธีในการใช้วิธีกล่องนับคือวิธีนับรอยเท้าในระยะก้าวของรอยเท้าหลักและวิธีนับรอยเท้าในกรอบสามสิบหกนิ้ว เจ็ด ตัดขอบทางทั้งสองข้างทางจากนั้นขีดเส้นลักษณะเดียวกันผ่านตรงอุ้งเท้าของเท้าตรงกันข้ามของรอยเท้าหลักจากการกระทำนี้จะได้กรอบสี่เหลี่ยมขึ้นบนทางจากนั้นให้นับรอยเท้าหรือบางส่วนของรอยเท้าที่อยู่ในกรอบนี้เพื่อหาจำนวนคนคนที่เดินอย่างปกติควรจะมีรอยเท้าในกรอบนี้อย่างน้อยหนึ่งรอบให้นับรอยเท้าหลักครั้งเดียว แปด วิธีการใช้กรอบสามสิบหกนิ้วขีดกรอบสี่เหลี่ยมความยาว สามสิบถึงสามสิบหก นิ้วตัดกับเส้นทางนับจำนวนรอยเท้าในกรอบจากนั้นหารจำนวนรอยเท้าด้วยสองจะได้จำนวนคนปืนเล็กยาว เอ็ม สิบหก ยาว สามสิบเก้า นิ้วเราอาจนำมาใช้วัดระยะได้ เก้า สิ่งบอกเหตุอื่นๆของลักษณะการเคลื่อนที่การแทนที่รอยเท้าเป็นเพียงตัวอย่างอันหนึ่งของรอยที่เกิดจากการแทนที่ที่เกิดขึ้นเมื่อมีสิ่งหนึ่งเคลื่อนย้ายออกไปจากจุดเริ่มต้นสิ่งอื่นๆเช่นใบไม้ต้นมอเถาวัลย์กิ่งไม้หรือก้อนหินที่ย้ายไปจากจุดเดิมหยดน้ำจากใบไม้ก้อนหินและกิ่งไม้ที่พลิกคว่ำที่แสดงสีของด้านล่างที่มีสีแตกต่างต้นหญ้าหรือต้นไม้อื่นที่หักหรืองอไปตามทิศทางการเคลื่อนที่ผ่านเศษผ้าจากชุดแต่งกายอาจจะขาดติดอยู่บนหนามตามรากไม้หรือบนพื้นดินและฝุ่นเศษดินจากรองเท้าอาจทำให้เกิดรอยบนพื้นดินได้ตัวอย่างอื่นๆที่มีขึ้นได้จากการแทนที่คือความเคลื่อนไหวของสัตว์ป่าและนกที่เกิดจากลักษณะนิสัยของสัตว์เหล่านั้น สิบ เมื่อเราเดินผ่านทางที่มีต้นไม้หนาแน่นจะเกิดรอยแทนที่ต้นไม้เหล่านั้นการเกิดรอยที่เกิดได้ในขณะที่เราหยุดพักโดยมีสัมภาระหนักอยู่กับตัวรอยที่เกิดจากยุทโธปกรณ์ต่างๆสามารถนำรอยมาพิจารณาแยกชนิดของยุทโธปกรณ์ได้เมื่อสัมภาระที่แบกมาลงกับพื้นขณะที่หยุดพักหน่วยหรือตั้งค่ายพักแรมต้นหญ้าบริเวณนั้นจะทำให้เกิดรอยบุคคลที่นอนราบกับพื้นจะทำให้ต้นหญ้าราบไป สิบเอ็ด ในพื้นที่ส่วนมากจะมีแมลงต่างๆอาศัยอยู่ชีวิตปกติของแมลงนั้นเราสามารถนำมาพิจารณาเป็นสิ่งบอกเหตุได้ว่ามีคนเดินผ่านบริเวณพื้นที่นั้นๆเช่นลักษณะของผึ้งแตกรังหลุมที่มีรอยถูกปิดโดยมีคนเดินย่ำบนปากหลุมหรือใยแมงมุมที่ฉีกขาดเราสามารถใช้ในการคาดเดาได้เป็นอย่างดีถ้าบุคคลพยายามปกปิดร่องรอยโดยใช้การเคลื่อนที่ตามลำธารสาหร่ายและว่าพืชน้ำจะมีร่องรอยของเขาอาจจะได้ยินเสียงนกร้องอย่างตกใจจากการเห็นการเคลื่อนที่ที่ผิดปกติการเคลื่อนไหวของต้นหญ้าสูงหรือพุ่มไม้ในขณะที่ไม่มีลมพัดสามารถทำให้เรารู้ได้ว่ามีบางสิ่งกำลังเคลื่อนที่อยู่ในพงหญ้าหรือพุ่มไม้นั้นการลื่นของเท้าตามที่ที่มีการเดินผ่านไปด้วยความไม่ระมัดระวัง สิบสอง หินอาจมีการย้ายไปจากเดิมและอาจพลิกคว่ำแสดงให้เห็นสีด้านที่จางกว่าหรือสีเข้มกว่าอีกด้านหนึ่งบุคคลที่ขึ้นจากลำธารจะทำให้มีรอยลื่นไถลที่ตลิ่งมีรอยเปียกหรือมีรอยลากเท้าที่กิ่งไม้รากไม้โดยปกติคนและสัตว์จะต้องพยายามหาทางที่มีจุดต้านทานน้อยที่สุดดังนั้นเมื่อเราดูตามลำธารเพื่อจะหาร่องรอยการขึ้นจากลำธารให้มองหาบริเวณที่ไม่รกทึบตามชายฝั่งหรือที่อื่นๆที่ทำให้การขึ้นฝั่งทำได้อย่างง่าย สิบสาม รอยเปื้อนตัวอย่างของรอยเปื้อนที่ดีอันหนึ่งก็คือร่องรอยที่เกิดจากเลือดที่ไหลออกจากบาดแผลรอยเลือดมักจะมีร่องรอยเป็นหยดเลือดที่ออกมาจากบุคคลผู้ได้รับบาดเจ็บรอยเลือดมักจะพบตามพื้นดินและรอยเปื้อนตามกิ่งไม้กิ่งไม้เราสามารถพิจารณาตำแหน่งของบาดแผลได้โดยดูจากรอยเลือดถ้ารอยเลือดหยดอย่างสม่ำเสมอบุคคลนั้นอาจจะมีบาดแผลที่บริเวณลำตัวถ้าเป็นบาดแผลที่บริเวณปอดเลือดจะเป็นสีชมพูหรือสีแดงเรื่อๆมีฟองรอยเลือดจากบาดแผลที่ศีรษะมีลักษณะข้นเป็นเมือกแผลบริเวณช่องท้องมักจะมีน้ำย่อยปะปนกับเลือดทำให้มีกลิ่นเลือดจะมีสีจางๆรอยเปื้อนสามารถเกิดจากการที่เราเดินไปบนหญ้าด้วยรองเท้าที่เปื้อนโคลนฉะนั้นรอยเท้าที่เกิดจากรอยเปื้อนและการแทนที่จะทำให้ทราบถึงการเคลื่อนที่และทิศทางอย่างชัดเจนร่องรอยบนพื้นที่เป็นหินแข็งจะเป็นรอยลักษณะการถูกบดขยี้ สิบสี่ รากไม้หินและเถาวัลย์ที่มีรอยถูกย่ำหรือรอยใบไม้และผลไม้ที่ถูกเหยียบอยู่ตามพื้นรอยสีเหลืองในหิมะอาจเป็นรอยปัสสาวะของบุคคลในพื้นที่นั้นๆในบางกรณีอาจเป็นการยากที่จะแยกแยะรอยที่เป็นรอยเปื้อนและรอยที่เกิดจากการแทนที่เพราะที่สองสิ่งนี้สามารถพิจารณาได้เป็นสิ่งบอกเหตุได้พร้อมกันไปเช่นรอยน้ำที่ขุ่นจากโคลนแสดงให้รู้ถึงการเคลื่อนที่ที่เพิ่งจะผ่านไปโคลนก็จะถูกแทนที่และน้ำก็ถูกทำให้เปื้อนโดยโคลนหินในลำธารก็ถูกทำให้เปื้อนโดยโคลนจากรอยเท้าสาหร่ายหรือตะไคร่น้ำสามารถถูกแทนที่โดยหินลำธาร ห้าสิบห้า น้ำในรอยเท้าในพื้นที่เป็นเลนถ้าเป็นรอยที่เกิดขึ้นใหม่จะมีรอยเปื้อนเลอะเทอะเมื่อเวลาผ่านไปช่วงหนึ่งเลนจะอยู่ตัวน้ำในรอยเท้าจะใสการพิจารณาน้ำในรอยเท้าสามารถใช้การประมาณอายุของรอยได้โดยปกติโคลนจะอยู่ตัวในเวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง